เราอ่านหนังสือเล่มนี้ดูภาพแล้วก็น่าจะเข้าใจในโลกนี้นะ คนดูตัวเองนั่งเฉยๆมันก็ลมเข้าแค่นี้มันจะเกิดธรรมสังเวช ไม่เข้าออกเราก็ตายนอกจากไม่กำหนด ไม่ดูมันอยู่เฉยๆเราอยู่โดยลม แต่ลมมันไม่ทำงานธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ลมมันคุมก็ตาย ละลายหมด แต่พิจารณาแล้วจะน่าเบื่อหน่าย มีอะไรดีแล้ว ขาดสติพิจารณา ส่วนมากคนจะเอาสมาธิเป็นหลัก ก็เลยกบดาน ไม่ผ่อนมา เอาสมาธิผ่อนมา เป็นคณิกะ สติสปะสัญญาบะ นี่จะเกิดดับ ดินน้ำไฟลม อยู่ด้วยลม กินด้วยลมทำอะไรด้วยลม น่าจะพิจารณาเห็น ลมมันครอบงำลมก็มันมีตัวตนอะไรนะ นั่งดูลมเข้ามันก็จะเบาด้วยลม แต่ลมไม่เข้าไม่ออกก็ตายแล้ว เนื้อหนังตับไตไส้พุงละลายจน กระดูกก็เป็นดินเลย ต้องพิจารณาเห็นความจริงขึ้นมาจะไม่ได้ติดยึดอะไร โดยมากมันเอาอารมณ์อื่น จนดูดู แม้จะเขียนหนังสือ ไหล อ่านก็ไม่ว่า ไม่มีอะไรดีสักอย่าง แต่ใช้สติกำหนด ฉันเองเหมือนกัน มันโดยมากมันจะเอาสมมุติเข้าไป โทสะเกิดไม่พอใจลงมา เนี่ยคนนั้นหลงสมมุติ หลงตัวเอง มันไม่อยากจะ ธรรมะมันเกิดดับ เอาตรงสามัญลักษณะเกิดดับ เหมือนลมเข้า อันนี้จังอนัตตาสุญญตา หลับตาลืมตา นั่งเฉยๆก็เข้า ไม่เข้าออกแล้วก็ตาย หลับไตไส้พุงเป็นธาตุน้ำไปแล้ว ลมเป็นลมไฟเป็นไฟ กระดูกเป็นดินไป พิจารณาแยกแยะมันก็เห็นความจริง ไม่น่า น่าเบื่อ น่าเบื่อตัวเอง ฉันเด็กยังไงยังดูอยู่ คนบวชแล้วที่สุดคนโง่ที่สุดหลงสมมุติ หลงความละเลยสีสี เขาเรียกสีสันวันละ หลับตาก็ไม่เห็น โลกมัน สมมุติติดสมมุติงอมแงมทะเลาะเบาะแว้งกัน มันมีเขามีเราก็มานั่นแหละสมมุติเข้าไป ขนาดเรียนสูงสูงด็อกเตอร์ ยังโง่ที่สุด เนี่ยเรียนมาโง่มา แต่ก็อ่านหนังสือที่สุดโลกมนุษย์สมมุติเล่มนี้คงจะคลาย เพราะอ่านโดยสตินะ โดยมากมันไม่ค่อยอยากอ่านหนังสือธรรมะพวกนี้ ที่มีข้อปฏิบัติ สมมุติมันแทรกยังไงอะไรต่างๆตัวนี้ มันครอบงำเลยสมมุติมันครอบงำมันฝาชีครอบ ไม่ว่าจะทำจะหยิบจะวาง มันจะเอาเราเข้าไป ถ้ามาเห็นตัวสภาวะตัวเกิดดับจริงๆแล้วไม่ถอย อย่างผมมาเดินเลย ไม่ลืมของจริงไม่ลืมมัน ไม่กระทบจมูกปุ๊บ โทสะเกิดเลย ถอยมาเลย เอาสติกำหนดโอ้เห็นเกิดดับ มันเอาเอาเราเข้าไป เป็นโทสะเกิดทันทีนะ เท่านั้นแหละที่หลังปล่อยนะ นี่คนเห็นธรรม ไม่ใช่เขียนไปป่าไป เขียนโดยสติทำเรื่องมันจะเห็นตัวเกิด เห็นแล้วมันตัวปัญญาเนี่ยตัวปัญญาอยู่ เป็นของที่ละเอียด หนังสือก็ เอาพระเจ้าตัดมาร เขาเรียกมารเลยพระเจ้าเรียกมารก็ขันธมารนั่นแหละ ข้าลือบ้าแดงหมดแล้ว คำว่าถอดสลักคือตัวสัญญานั่นเอง เมื่อเราตีตะปูถอดตะปูมันก็หลุด มันมีที่เกาะ ว่างเปล่าเกาะไปตัวสัญญา ในคนมันแทรกซ้อน ธรรมะพอจะพูดธรรมะมันนิวรณ์มันจะเข้า ไม่ฟังโดยสติ มันก็คิดโดโกนทัญญานะ เธอตรงนี้เราฟังโดยสติเนี่ยในปริยัติเรา ฟังไปพิจารณาอันนี้ สำเร็จดวงตาเรียนธรรม ไม่ได้นั่งกรรมฐานอะไร ถามเอาซะจนตัวแข็งคือกัน นั่นน่ะ สมถะศีลทับยา ไม่กดดัน ไม่ผ่อนไม่ นั่งเฉยๆมันมีสมาธิของมันอยู่ฝึกสมาธิเดิน เดินไปก็เกิดดับ ตัวเกิดดับ ตัวธรรมะแท้ๆเลย เขาเรียกว่าอภิธรรมเขาจะเอาสภาวะตัวนี้รับรอง อย่างอย่างมหาตอบ สภาวะรับรองหลวงพ่อ เราก็บอกสภาวะอย่างสมมุติเออ อย่างนี้จึงมารู้ว่าอ๋อ ตัวธรรมะมันเกิด ตัวอนิจจังนั่นเอง เขาออกเกิดดับ แต่ไม่เขาออกตายทุกคนไม่ว่าสัตว์บุคคล แปลถ้า ลมเป็นลมแรงเป็นแรงดินเป็นดิน เหมือนน้ำแข็งก้อนหนึ่งมันละลาย ไปสู่ความว่าง ไฟมันก็เป็นสมมุติ นี่เขาเรียกน้ำยอกน้ำบ่ง มันเป็นสมมุติสัจจะ ปรมัตถ์ไม่ต้องพูด ให้รู้ว่าเออพูดไปสมมุติ แต่สมมุติความจริง จริงโดยสมมุติ ก็พบก่อชาติกัน อยู่ในกรรมพันธุ์ โลกมนุษย์ กรรมพันธุ์โลกเดียว มีทางเดียว โลกมนุษย์ กับข้าวคำหนึ่งเข้าไป ธาตุทั้งสี่เข้าไป กินข้าวนี่ชัดมาก พอปากไปคำหนึ่ง มันเกิดแล้ว เคี้ยวเคี้ยวตั้งอยู่ ขึ้นไปกระดับไป ทีนี้มันไม่มีสมาสติ ขาดตัวนี้ ต้องฝึกสติอะไรครบโลก มันไหล อย่างนั้นมันมีสมาสติอายตนะหกต้องสลับ ยังไม่มีใครแต่งหนังสือ ยังมีใครออกหนังสือเลยโลกมนุษย์ แม้แต่คณะสงฆ์ แม้หนังสือพุทธทาสเหมือนกันเขายกย่องให้เป็น อันดับโลก ยังไม่ออกหนังสืออย่างนี้เลย มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาอ่านแล้วเข้าใจเลย โอ้โลกสมมุติจริงๆบ้านเมืองวุ่นวายทั่วโลกก็เพราะสมมุติ ต่างประเทศแต่มันตีแผ่ เป็นภาษาอังกฤษไปเนี่ยมันจะเข้าใจตรงนี้ บ้านเมืองมันจะสงบ คนมันมีเงินหาความสุขไม่ได้ เนี่ยธรรมะที่ คุณตดาพูด มีเงินหาเงินหาความสุข ไม่จริงกับทุกข์ ที่ไม่ออกกับทุกข์นี่คือความจริงกัน ขนาดเขาไม่ได้บวชเขาก็พูด ขึ้นวันนั้นมา แต่ก่อนก็ไม่สนใจหรอกเรียนอะไรเป็นพระเรื่องจาก เรียนนี่ก็ถือคิด แกมาทางห้องรู้แต่ว่าสองก่อน ไม่เห็นก่อนนู้นก่อน จึงได้มา พอมาแล้วได้ซื้อซื้อซื้อกัน จึงมา มันต้องเกี่ยวโยงกันในอดีต คือนั่นแหละต้องเงินนะ คนมีเงินไม่เสียดาย บุญของแกนะ บุญของแกนะยินดี ถ้าได้ยังบอกว่าเอ๊ะแต่ถือคิดหนึ่งน้อยคนนะจะทิ้งได้นะ นี่จะทิ้งได้เลย จะได้ธรรมะ ถ้าดาก็ได้ธรรมะที่เรา เรียนอยู่ทำศาลา เล็กๆน้อยๆก็ช่วยมาหมด หนังสือที่สุดโลกมนุษย์สมมติ มีไม่โอ้ของความมังหายก็มีอยู่ในนั้น หลงแบบง่ายๆ นี่จริงนี่ไม่เห็นนี่ของเก่ามองราคา ราคาพังหมดแล้วเป็นรูรูพระเต็มหมดเลย ว่าโอ้พระเยอะเลย เขาก็มาลื้อของเก่าขึ้นหลังคา ศาลามันรั่วหมด ของไม่ได้ทำมา หนังสือเล่มนี้จะดีที่สุดและหนังสือเก่าๆไว้เล่มที่ลองมาเนี่ย พอจากนี้หมดแล้วเก็บไว้ ถ้าเล่มใหม่ออกนี้จะ ก็จะเก่า มีโรงเรียนมีวัดมีอะไร ในโลก สมบูรณ์แบบ หนังสือที่สุดโลกมนุษย์สมมติอ่านแล้วมันเฉพาะเลย ไม่มีใครแต่ง นี่คนมันมืด คนทั่วโลกนี่มันมืดมาก อยู่ความมืด เพราะมันไม่สนใจแต่มันสนใจแต่ความร่ำรวยบางมันก็เลยไม่เห็นเห็นความ บางคนก็อ่านด้วยความรู้สึก ไม่ได้ใช้สติอ่านไปนั่นแหละไหลไป ไม่เข้า คนอ่านโดยสติเนื้อหามาเออ มันจะสะดุด พอสะดุดไม่สงสัย ตาม ในสกุลเห็นอย่างนี้อธิบาย แต่ผมไม่พูดแต่พวกท่านท่านก็ไม่รู้ ไม่เห็น ไม่เข้าใจ พอเข้าใจแล้วทีนี้ก็ มันแทรกซึมลงไป จะมีสมาธิอยู่เดิน เรารู้เราเดินมีสมาธิอยู่มันจะเกิด สมาธิก็ ยิ่งไปที่ลำบากยิ่งเห็นยิ่งสมาธิสติยิ่งคุมมาก จะเข้าใจสภาวะใจ สุภากรรมฐานยังดูไม่เป็นเลยฉันเองตกตายอยู่ในริมทะเลเดินไปบอกกำนันเขาทำถนนอยู่เขาป่า ไปเห็นบางที่กาคนงานหิ้วปูนโบเลย ปัญญามันตัด เห็นโครงโครงหัวกโหลกเลยอ่ะ ฉันยืนเพ่ง แล้วกำหนดที่จะ มีท่อนไม้ไผ่ ที่โครงเห็น เหลือแต่เกงดีมือดีแต่กโหลก หาตำรวจตำรวจก็ไม่ หากำนันกำนันแขกเนี่ย ทำงานทำงานเออของจริงนี่ก็ อันนี้โครงกระดูกแล้วเนี่ย ฉันยังบอกให้ ไปดูถามมัน ธรรมะมันถามกันได้นะคุยกันได้ไม่งั้นจะรู้ผลจะมาเป็นอะไร เราก็ธาตุสี่ทั้งนอกมันก็ธาตุสี่ประสานกัน อืมธรรมะมันคู่กันได้ นี่คือธรรมะถึงธรรมะ เป็นธรรมชาติ ถ้าเรามีดินน้ำไฟลมมันมันก็มีน้ำไฟลมซึ่งก็เป็นเครือสายเดียวเป็นธาตุ คู่กันได้ คนถึงธรรม นี่เออามันก็จะคุยกันเรื่องสมมติ ก็เลยไม่คลายสักที มันน่าเบื่อ ชีวิตผ่านโลกมา ย้อนหลังดูกัน ฉันเองก็ย้อนหลังเหมือนกันถ้าไม่ย้อนหลังไม่ได้อยู่อย่างนี้หรอก ชีวิตที่ย้อนหลังมาตั้งแต่จำความได้มาจนกระทั่งมาบวชมันได้อะไรกัน คนเราชีวิตย้อนหลังอาจจะรู้ของจริง เอาแต่จะร่ำจะรวย มันเลยเบน เบนวิถี ที่จะไปเอาธรรมะไม่มี ฉันเมื่อทำไมทุกข์ฉันก็ไม่เบนมาทางนี้มาเลย ทุกข์จนฆ่าตัวตายติดยาตายแล้วต่างๆนางกรรมฐานนั้นมันตายซะ มันจึงผ่าน มันเบนบอก ไหนทุกข์มันทุกข์ มีใครชี้นำอย่างนี้เลย ค้นคว้าโดยตัวเองมาตลอด แนะนำปานแก้วสีทองแนะนำให้นัก ทำนั้นเองทำเอา พระเจ้าว่าคนจะไปนิพพานก็มาโอ้ไม่ชัดมาก ข้าพ่อก็แม่ข้าด้วยสมมุติ ชัดที่สุด ตรงเลย จะว่ายากมันก็ไม่ยาก จะว่าง่ายก็ไม่ง่าย ดูแต่เพลงอริยะน่ะจะมาแก้หมดเลย เอาเนื้อของจะมาแก้ เนี่ยคน อันนั้นมันคนตำรา เอามาอ่านมาเขียนเป็นเพลงแรกของโพธิลักษณ์ หมวดจำนงแกจะว่าโอ้ เขารู้เขาอยู่กับโพธิลักษณ์ แต่เรามาแก้ว่าเออ แต่งแต่มรรคแปดเหมาะดี บางอย่าง ดูหนังสือทุกเล่มที่เขาแต่ง แม้หนังสือที่เขาส่งมาให้ ถ้าจะทำแล้วก็ไปเอา คนเรามันมนุษย์ นี่นึมนุษย์คำว่ามนุษย์สมมติว่ามนุษย์ ทีนี้พระเจ้าหมายเอาถึง ธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะหก เนี่ยธรรมะพระเจ้าจึงมา ผู้ใดเห็นธรรมเห็นตถาคต ของเดี๋ยวนี้มันหลายลัทธิ หลายศาสนา ไอ้สิ่งเหล่านี้สมมติหมด มันจึงโลกวุ่นวายมันหลงในสมมติ สมมติเขาก็บอกเลยนะ สมมติว่าสัตว์บุคคล ชัดที่สุดเลย สัตว์หรือเดรัจฉาน บุคคลกับมนุษย์ ตัวตนเราเขาเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเป็นเราเป็นเขา มันจึงวุ่นวาย เนี่ยสมมุติมันขอบ แม้แต่ในครอบครัวก็วุ่นวาย ทำไมเข้าใจตัวนี้ แม้แต่พระด้วยกัน ยังกินแหนงแคงใจกัน มันเหนียวแน่นขนาดไหน แม่ผู้เจ้าเองนะจะเอาลาหุนมา ลาหุนมาเนี่ยสำเร็จด้วยทรายนะ กำทรายจะมาโรยเล่น คนถึงคาวาระก็จะสำเร็จ มันไม่มีอะไรโรยทรายไหลลงเรื่อยๆก็มันเลยสำเร็จ สมมตินี่ร้ายมากเลย ต้องเอาวิชา จะเรียนทั้งโลกเรียนเอาวิชา ครอบงำ อย่าสนใจพิจารณาเออ ลูกหมาลูกแมวไม่ได้จับแมวไม่กลัวตายอย่างไรจับเลยป่า มันอยู่เนี่ยเราทำไม่เอากลับได้ ทำเอาก็ไม่ได้มันมุมกลับ ทำไปทิ้งไปเสียสละหลายอย่าง ทำเพื่อเสียสละ